มาแนะนำวิธีการใช้เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky การทำงานของเครื่องกรองอากาศจะดูดอากาศปกติผ่านทางด้านหน้า ผ่านแผ่นกรองหยาบ แผ่นกรองละเอียดที่กรองได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน แล้วก็ผ่านแผ่นกรองกลิ่นคาร์บอนกัมมัน และปล่อยอากาศดีออกทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นการวางเราควรวางให้ด้านหลังชิดกับผนัง เพื่อให้อากาศดีขึ้นสู่ทางด้านบน และทำให้อากาศในห้องถ่ายเทได้สะดวก หน้าจอจะมีฟังก์ชันการปรับแรงลมได้ถึง ห้า ระดับ ถัดมาตัว เอ คือโหมด auto ในโหมดนี้จะตั้งความแรงลมให้สัมพันธ์กับปริมาณฝุ่นในห้อง ถ้าฝุ่นอยู่ที่ หนึ่ง ขีด เครื่องก็จะตั้งความแรงลมไว้ที่ หนึ่ง ถัดมาด้านบนคือโหมดเทอร์โบ โหมดนี้จะตั้งความแรงลมไว้ที่ ห้า และตั้งเวลาอยู่ที่ สามสิบ นาที เพื่อที่เวลาเรากลับมาถึงบ้าน เราเปิดเครื่องกรองอากาศและตั้งโหมดเทอร์โบเอาไว้ เมื่อเราไปทำกิจกรรม อย่างเช่นไปอาบน้ำ เมื่อกลับมาถึงห้อง อากาศในห้องนอนของเราก็จะถูก clean ให้สะอาด เพื่อให้เราพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมในห้องนอนของเรา ไส้กรองจะมีสีเพื่อบ่งบอกปริมาณของไส้กรอง โดยปกติสีไส้กรองจะเป็นสีเขียว ถ้าใกล้หมดจะกลายเป็นสีส้ม และเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนจะกลายเป็นสีแดง แผ่นกรองหยาบไม่ต้องเปลี่ยน สามารถเอาออกมาล้างได้ สัญลักษณ์ Wi-Fi ด้านบนคือโหมดที่เอาไว้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือ โดยเราสามารถสั่งเปิดหรือปิดเครื่องกรองอากาศเวลาเราอยู่นอกบ้านได้ เพื่อให้เรากลับถึงบ้านแล้วเราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ทันที สนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือทดลองใช้ สามารถทัก inbox หรือบ้านเขียวมาได้เลยนะครับ ให้ Atmosphere Sky ดูแลอากาศภายในห้องนอนของเรา